มาแล้วครับสำหรับมือใหม่ครับหรือมือเก่าครับที่วางเครื่องเสียงไม่นานครับคลิปนี้จะพาชมครับตั้งแต่เริ่มเปิดเริ่มปรับเริ่มอะไรทุกอย่างเลยครับผมครับเพื่อเรียนรู้ใหม่ครับเปิดเพลงปีใหม่นี้ถ้าต่อถูกปรับถูกไม่พังแน่นอนครับมาชมครับ basic ง่ายๆครับผมครับหลายคนที่กำลังงงครับทำไมไม่ดุงไม่ดังครับมีขั้นตอนหลายอย่างครับผมครับเครื่องเสียงก็มีระแบบไว้เป็น mix ครับนี่ mix ก็คือ ศูนย์รวมสัญญาณทุกอย่างครับเราจะเปิดอะไรครับเราต้องผ่าน mix cross รับมาที่แยกสัญญาณความถี่เบสกลางแหลมเท่านั้นครับ อี คิว เป็นตัวปรับความถี่ต้องการเพิ่มต้องการลดอะไรก็เป็นตัว อี คิว Power ก็เป็นตัวออกไปหาขยายลำโพงนั่นเองครับทีนี้มาดูจุดหลักครับผมก็คือ mix mix เนี่ยครับเป็นอุปกรณ์ที่ทุกคนงงมากใช้งานได้เป็นมากก่อนจะเปิดพวกนี้ได้ครับสัญญาณต้องมา mix ก่อนครับขั้นตอนแรกเปิด mix ขึ้นครับนี่ตัวนี้ครับ สำคัญเลย master ครับแนะนำให้เร่งขึ้นก่อนนะครับผมครับสองทำอะไรครับหลายคนยังงงอยู่บางคนครับเนี่ยตรงนี้ไฟไม่ขึ้นเห็นไหมครับถ้าไฟไม่ขึ้นตรงนี้แปลว่าเสียงจะออกไปหาข้างล่างครับต้องจำไม่ได้ไฟต้องขึ้นตรงนี้ก่อนครับค่อยมาเปิดพง power ขึ้นไปถ้าไฟวิ่งปุ๊บเนี่ยครับสมมติเราเปิดเพลงไหมครับนี่เปิดเพลง เนี่ยผ่านโทรศัพท์ไฟวิ่งครับนี่ไฟวิ่งแปลว่าสัญญาณมาหาแล้วก็สามารถเปิดดังได้นะครับ เห็นไหมครับนี่เปิดดังคือสัญญาณมาหา mix แล้วครับพร้อมที่จะ run ไปหา power แล้วครับผมครับต่อมาครับสัญญาณจาก mix จะวิ่งมาหา อี คิว ครับบางคนที่มี อี คิว ก็เป็นอะไรครับเข้า cross ไปเลยครับทีนี้ อี คิว มีอะไรบ้างครับผม อี คิว ก็ทั้งหมดสามสิบเอ็ด band ครับ นี่สามสิบเอ็ด band ครับ basic ห้ามรีบปรับเห็นไหมครับแฟดไว้ก่อนไม่ต้องไปปรุงไปปรับอะไรครับผมครับแฟดอย่างนี้ไว้ก่อนไม่ต้องเพิ่มอะไรครับผมครับคอยฟังเสียงว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่าครับผมครับอย่างตัวนี้ตู้ผมออกแบบมาเป็นตู้ที่แฟดแล้วครับต่อสัญญาณความถี่วางดอกถูกต้องครับตามตามหลักทุกอย่างทำให้เสียงมันคมครับจะมีความดังเพิ่มขึ้นทีนี้จุดเด่นที่อยากให้พูดขึ้นนี่ครับต้องการความซิปของไมค์ครับทดสอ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 บซิปเลยครับซิปขึ้นก็เสียงไมค์หอนครับต้องซิปพอดีครับผมครับก็เอาประมาณสักขึ้นไปสักหนึ่งขีดก็ได้ครับผมนิดเดียวครับไม่ต้องเยอะทดสอบทดสอบนี่ก็ซิปแล้วเสียงไมค์ก็ชัดแล้วครับผมครับต่อไปหนึ่งความถี่ที่ผมอยากให้ลดครับ นี่ครับ สามถึงสี่ เค ครับอยากให้ดึงลงครับนี่ดึงลงทำไมถึงลงครับเพราะว่าหนึ่งครับช่วงนี้เป็นความถี่ที่กัดหูครับเวลาเราเปิดเครื่องเบาๆไม่ต้องลดได้แต่ถ้าเราเปิดถึงร้อย ดี บี เก้าสิบ ร้อย ร้อยสิบ ตรงนี้ครับจะกัดหูมากแล้วฟังเหมือนเครื่องเราดังไม่เพราะดังหนวกหูครับนี่ดึงคนนี้ลงแก้ปัญหาได้ครับผมครับทีนี้อะไรอีกครับ อึ่งครับแบบ ร้องเพลงหรือเปิดเพลงแบบเออเออตรงนี้ครับแนะนำดึงลงเลยครับดีที่สุดครับทีนี้ฝั่งนี้ครับ เอาขึ้นนิดหน่อยครับหัวกระเดื่องให้มันตึ๊บตึ๊บตึ๊บหน่อยก็มีแค่นี้สลับตัวนี้ไม่มีอะไรมากมายครับต่อมา cross ก็ basic ผมสอนหลายคลิปแล้วเรื่อง cross ครับก็ปกติเหมือนเดิมทุกอย่าง gain ครับนี่ปรับความถี่ครับเบสกับกลางต่อกันอันนี้ปรับความถี่แหลม ไม่ต้องทำอะไรครับเอาร้อยยี่สิบถึงร้อยสามสิบร้อยสี่สิบพอดีแล้วแต่แนวเสียงที่เราชอบครับ power ก็มีหน้าที่ขยายสัญญาณเดียวครับจาก cross มาหา power ก็เร่งขึ้นก็แบ่งออกให้ได้ครับกลางเห็นไหมครับนี่ทดสอบทดสอบ ทดสอบนี่เสียงกลางครับ อันนี้เสียงเบสครับทดสอบทดสอบนี่ครับเสียงเบสครับนี่ประมาณนี้ก่อนที่จะเปิดจากผมนี่ก็เร่งฟังก่อนว่ามันตรงหรือเปล่าถ้าเราต่อผิด งานเข้าไม่ว่าเป็นการปรับ cross นี่ไงปรับ cross ผิดก็งานเข้าครับให้อยู่ประมาณทักร้อยสิบร้อยสี่สิบแล้วแต่คนชอบใครชอบแข็งๆครับก็ดันมาทักร้อยสี่สิบก็ได้ความแข็งด้วยครับผมครับใครชอบเบสนุ่มลึกก็ลงไปทักร้อยสิบครับผมแต่ตรงนี้ก็อยู่กับตู้ด้วยว่าเราตู้แนวไหนครับอย่างตู้เนี้ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าแนว คนละแนวเสียงนะครับผมครับคนละแนวเสียงเลยนะครับผมครับการปรับ cross เราต้องดูที่ตู้ด้วยว่าเราชอบแนวไหนครับเริ่มต้นที่การซื้อก่อนจุดหลักเราชอบแข็งชอบนุ่มชอบเพลงสไตล์ไหนจุดนั้นน่ะจุดสำคัญในการเลือกซื้อตู้ครับเราจะเอาตู้นิ่มไปทำให้แข็งก็ไม่ได้ครับเพราะว่าอาจจะทำให้ดอกเสียหายได้ครับผมอุปกรณ์คร่าวๆก็จะประมาณนี้ทีนี้อันนี้ run สมบูรณ์ปรับสมบูรณ์แล้วครับนี่ครับมาตายอยู่ข้างบนครับผมการปรับ mix ผิดพลาดหรือปรับ mix ผิดปกติครับผมอย่างผมพูดไปนะครับเห็นไหมครับ ผมว่าถ้าทุกคนต้องแฟดเห็นไหมครับทดสอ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 บนี่ครับทดสอบผมแค่ลดแค่นี้ลงก็พอทดสอบทดสอบนี่เสียงไมค์ก็ชัดแล้วไม่มีอะไรมากมายครับแค่นี้จริงๆครับถ้าระบบเราได้ครับผมครับเปิดเพลงล่ะเปิดเพลงเนาะอ่าเปิดเพลงเริ่มต้นเปิดเพลงครับก็แนะนำแฟดไว้ก่อนไม่ต้องไปปรับอะไรมากมายครับผมครับแฟดไว้ก่อน ยิ่งปรับยิ่ง boost อาจจะทำให้ลำโพงเราขาดได้อาจจะไม่จบปีใหม่ได้ครับแฟดไว้ก่อนครั้งแรกครับผมเล่นกันก่อน
ได้เทเหล้าลงคอ แต่ป่าวันนี้คนเดินสติขี้เมาก็สร้างทองบ่เงินเขาเราก็ซื้อกินเอง แสงสองสุราหรือสองแปดหาเอาสิยก
ทีนี้การปรับครับแต่ละคนอาจจะชอบไม่เหมือนกันบางคนชอบเบสบางคนชอบกลางบางคนชอบแหลมครับผมครับ เราชอบอะไรครับให้ลดเสียงตรงข้ามครับสมมุติเราชอบเบสเราก็ลดกลางแหลมลงครับนี่ลดกลางแหลมลงลดลงพอประมาณนะครับไม่ใช่ว่าลดสุดครับผมครับลดแบบพอดีครับเลขขึ้นครับผม
คอยสิเมาแต่ใจบ่เคยหลายใจ
เห็นไหมครับ เนี่ยเบสก็เด่นขึ้นมาทีโดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรครับถ้าเราไป boost เบสช่วย จากเสียงกลางครับทำมาที่เสียงกลางครับเขาก็ไปทำเสียงเบสด้วยทำให้ดอกการทำงานผิดความถี่หรือดอกขาดได้เวลาเราเปิดแรงครับการเปิดผิดความถี่เปิดเบาเป็นไรนะครับแต่ถ้าเราเปิดแรงครับมีผลต่อลำโพงแน่นอนครับผมครับ
มีคนเดินในสตรีที่เมา
เห็นไหมครับทีนี้ถ้าใครชอบกลางล่ะทำยังไงครับเริ่มต้นจากแฟลตก่อนเหมือนเดิมครับ ลดเบสลงนี่ครับลดเบสลงเร่งขึ้นกลางก็เด่นเลยดี
เอาสิยกเองเมาแล้วก็มักเสียงเพลงไปสอดอยู่หน้าเวทีหมอลำ เว กามไว้นอสิได้ละไปเป็นทานระยะลูกหลังผู้ขาย
นี่มีแค่นี้ครับไม่มีอะไรมากมายสำหรับการปรับ อี คิว ปรับคอร์สปรับอะไรจะประมาณนี้ทำเหมือนผมทุกอย่างดังกันผมแน่นอนครับแต่สายตู้ต้องต่อถูกเบรกกลางแหลมแยกออกจากกันครับวิธีเช็คก็คือลดเสียงหาครับก่อนต่อก่อนเปิดแล้วก็ลดเพิ่มลดเพิ่มหาก่อนว่ามันตรงเป้าหรือเปล่าการปรับคอร์สก็สำคัญครับว่าตรงเป้าหรือเปล่าครับทั้งสองข้างเลยต้องดูให้ดีครับผมเอาจุดนี้ครับ อี คิว ห้าม boost เกินประมาณครับแบบพอดีพองามพอครับไม่ต้องเยอะถ้าเยอะมีสิทธิ์ขาดแน่นอนว่าเป็นด้านเปิดเพลงครับ ห้าม boost เกินบางคนครับผมบอกเลยครับมางี้เลยครับเนี่ยเนี่ยมาถึงบริษัทเนี่ย ดอกขาดมาครับผมบอกว่าไม่ได้เปิดแรงครับ เห็นไหมครับเนี่ยไม่ต้องเปิดแรงครับความถี่มันก็เคลื่อนอัตโนมัติ
เดี๋ยวเรานี้ไปเที่ยวรังสิตกันดี
โอ้โห ไม่ได้เปิดแรงนี่แหละไม่ได้เปิดแรงครับผมครับเพราะว่าเราปรับ อี คิว ผิดถ้าเราปรับแฟตล่ะครับปรับแฟตนี่สำคัญเลยนะครับผมต้องดูช่วยกันดีครับสำหรับใครที่ยังไม่เมาก็ดูช่วยคนที่เมาด้วย
รังสิตมันลายอ่ะเห็นไปไปได้ไหมอ่ะเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวอ่ะ
นี่เทคนิคง่ายๆแค่นี้ไม่มีอะไรมากมายครับก็ฝากไว้ครับปีใหม่ปีนี้ครับอยู่รอดปลอดภัยทุกเครื่องสำหรับเครื่องเสียงของเราครับผมคุณครับผม